สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะคิวคอนเฟิร์มนะที่รถมือ 2 รถสวย PCCCAR ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถกระบะอีกแล้ว เป็นกระบะพันแกร่งสไตล์อเมริกา บอกเลยว่าช่วงล่างดีมากๆ แล้วคันนี้ยกสูงให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าใครหารถไปใช้ขนของหนักๆ หรือใช้ในครอบครัวก็ได้เพราะตัวนี้เป็น 4 ประตูด้วยนะครับ หรือจะเป็นแบบว่าเจ้าของสวนเจ้าของไร่อยากหารถเท่ๆเข้าไร่นะ ผมแนะนำคันนี้เลยเพราะว่าตัวนี้แต่งมาเรียบร้อย เป็นตัวนี้เลย Ford Ranger 2.0 Turbo แล้วบอกเลยเป็น WILDTRAK ด้วยของแต่ง WILDTRAK ทั้งคันอ่ะคันนี้แล้วได้สีดำสวยๆอย่างนี้เลยนะ เหมาะกับผู้ชายเข้มๆเลยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันเลย เริ่มจากกระจังหน้าเป็นสีดำตัดด้วยตา Ford สีแดงสวยๆอย่างนี้นะครับผม ตัว Ranger ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีการหายอย่างแน่นอน ไฟหน้านี่หล่อมากนะคันนี้ เป็นไฟหน้าโคมโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อย มีไฟ daylight ไฟตัดหมอกนะครับ เราก็มาอยู่ด้านข้างรถของเจ้า Ford Ranger WILDTRAK คันนี้แล้วนะ บอกเลยได้ล้อแม็กสีดำล้อ Ford ด้วยจากโรงงานเลยจากศูนย์เลยเดิมๆขอบ 18 ยกสูงเรียบร้อยแล้ว แล้วยางเนี่ยได้ปี 22 ดอกยางยังเหลือแน่นๆเลยนะ บอกเลยได้ยางใหม่ๆนี่ใช้ได้ยาวๆเลย แล้วก็ของแต่ง WILDTRAK นี่รอบคันเลยคันนี้ เพราะว่าคันนี้รถเป็นโฉม 19 แต่จด 22 ค่อนข้างใหม่เลยนะครับผมนี่กระจกด้านข้างกระจกมองข้างนี่เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วย แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดเรียบร้อย เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถให้ความหล่อดูเท่เลยนะครับผมมีที่เหยียบยกสูงให้เรียบร้อยขึ้นรถได้ง่าย แล้วก็มี rack หลังคาให้แล้วนะคันนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูส่วนกุญแจบ้างกุญแจก็เป็นแบบอัจฉริยะ ก็แค่เอามือสอดก็เปิดรถได้เลยนะ เปิดได้ง่ายมากนะคันนี้ เดี๋ยวพาดูส่วนโครงสร้างกันบ้างนะ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้เห็นกันเลยรูยังเรียงตัวกลมสวยงามอย่างนี้ครับน็อตประตูยังไม่มีการแกะการถอดเลยนะยังเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับไปดูส่วนประตูหลังกันบ้างนะฮะ ผมจะแกะให้ดูทั้ง4บานเลยนะ นี่เป็นไงรูยังเรียงตัวกลมสวยอย่างนี้เลยเดี๋ยวไปดูอีกข้างกันบ้างนะครับว่ารูกลมแค่ไหนนะบอกเลยคันนี้ยกสูงใครใช้ในสวนในไร่ได้เลยนะ หรือเอาไปออกต่างจังหวัดใส่ของหนักๆเนี่ยผมแนะนำเลยแล้วได้ของแต่ง WILDTRAK แถมไปด้วยนะคันนี้นี่เดี๋ยวแกะให้ดูเลยเห็นปะ ยังใหม่ๆอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าคันนี้ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับไมล์น้อยมากนะคันนี้เหมือนได้รถใหม่เลยอ่ะนี่เลยเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนี่เป็นไงทั้ง4ด้านรูยังกลมทุกด้านเลยนะครับน็อตฝาประตูไม่มีการแกะการถอดอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มาอยู่ด้านท้ายของเจ้า Ford Ranger WILDTRAK คันนี้แล้วนะ บอกเลยของแต่งมียันไฟท้ายด้วยมี ครอบไฟท้ายสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกนะของแต่งเพิ่มคานขึ้นมาข้างบนนี้ ตัดกับสีรถสวยๆอย่างนี้มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เรียบร้อยนะคันนี้ พื้นกระบะยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับคันนี้นะฮะเพราะว่าใบน้อยมากๆเซ็นเซอร์หลังมี 4 ตัวเรียบร้อยนะ แล้วบอกเลยตัวนี้เปิดแม็ก liner ได้ง่ายมากนะครับไม่ค่อยหนักนะครับนี่เป็นไงบอกเลยเปิดได้นุ่มๆอย่างนี้เลยนะใหม่ๆอย่างนี้เลยถ้าใครหากระบะเท่ๆขนหนักได้หรือใช้ในครอบครัวได้เพราะตัวนี้เป็น4ประตูด้วยเนี่ยผมแนะนำคันนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างว่าใหม่แค่ไหนนะครับ เรามาอยู่ภายในของเจ้ากระบะ Ford Ranger WILDTRAK คันนี้แล้วบอกเลยเป็นได้เป็นเบาะหนังนี้เลยเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะนี่ที่สำคัญมีลาย WILDTRAK อย่างนี้เลยนะของแต่ง WILDTRAK ทั้งคันเลยนะครับตรงนี้ก็มีนะครับสวยๆอย่างนี้ช่องเก็บของมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูที่จอจอนี่มาเดิมๆจากรถเลยนะครับผมมีระบบ Navigator นำทางให้เชื่อมโทรศัพท์บลูทูธอะไรได้หมดต่อ USB ได้หมดฟังเพลงชิลๆในรถได้เลยนะครับเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ manual มีตาสัญลักษณ์ทุกอย่างไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังมีปรับหมุนได้ง่ายนะคันนี้นะครับผมแล้วก็ที่ชาร์จมี power outlet ให้แล้วมี USB ให้ 2 ตัวตรงนี้ แล้วก็มีฟังก์ชันตรงนี้นิดนึง มี park sensor ใช้งานได้กันลื่นไถลนะครับแล้วก็มีล็อกล้อหลังคู่หลังด้วยนะโอ้โหบอกเลยคันนี้ครบครันจริงๆนะครับผมเกียร์ออโต้ตัวนี้ได้เป็นเกียร์10 speed เรียบร้อยมีบวกลบที่หัวเกียร์ให้แล้วเผื่อไปออกต่างจังหวัดใช่ป่ะอยากเร่งแซงรถบรรทุกหรือขับไกลๆเนี่ย ขับมันแน่นอนคันนี้ได้เล่นเกียร์ด้วยบวกลบได้ด้วยนะครับผมที่เก็บของก็มีให้ครบครันนะที่วางแก้วน้ำตรงนี้ แล้วก็มีที่เก็บของใหญ่ๆตรงนี้นะครับเผื่อใส่สัมภาระอะไรได้นะครับ ไฟเฟยใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เปิดใช้งานได้นะ เปิดกันให้เห็นเลยที่ใส่แว่นมีเรียบร้อย กระจกก็มีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะเผื่อกลางคืนใช่ไหมอยากแบบเสริมหล่ออ่ะได้เลยนะตรงนี้นะ แล้วมาดูส่วนพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยก็หุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับ มีระบบ multifunction เล่นกับจอตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มี ระบบ cruise control ให้อีกเผื่อแบบไปต่างจังหวัดไกลๆอยากพักขาเราก็ตั้งขับที่100อะไรก็ได้แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับผมเรือนไม้เรือนจอก็ให้เป็น LED เรียบร้อยแล้ว แล้วตัวนี้ได้ระบบ push start ด้วยเราไม่ต้องใช้กุญแจเสียบบิดนะครับกระจกด้านข้างนี่ก็เป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้เรียบร้อยนะกระจกด้านข้างก็พับไฟฟ้ากระจกมองข้างอ่ะก็พับไฟฟ้าอย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมบอกเลยตัวนี้ครบครันมากๆ ระบบไฟหน้ารถก็เป็นเปิดปิดอัตโนมัติให้อีก โอ้โห ตัวนี้ไม่รู้จะครบไปไหนนะครับ ระบบความปลอดภัยก็มีพร้อมนะ มีแอร์แบ็กให้ มีการลื่นไถลให้เรียบร้อยนะคันนี้ค่อนข้างครบครันเลย แล้วมี ABS คู่หน้าให้อีกนะครับ ถ้าใครสนใจต้องรีบมาแล้ว เพราะว่าคันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารของเจ้า Ford Ranger WILDTRAK คันนี้กันบ้างนะ ได้เป็นเบาะหนังอย่างนี้เลยสีเดียวกันเลยนะครับ สวยๆอย่างนี้นั่งสบายมากๆนะ กว้างเลยครับคันนี้เพราะว่าเป็นกระบะไซส์ใหญ่นะครับ นี่แล้วนี่มีที่วางแขนซ่อนตรงนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดึงออกมาใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ ใส่แก้วนงแก้วน้ำได้เลย มีที่ชาร์จแบตข้างหลังนี่ที่ชาร์จแบตที่มาเป็นปลั๊กด้วยนะตัวนี้ แล้วก็มี power outlet ให้โอ้โหค่อนข้างครบครันเลยคันนี้ ไฟด้านส่วนกลางรถก็ใช้งานได้เพื่อหาของกลางคืนได้นะ ตัวนี้ระบบไฟใช้ได้งานได้หมดเลยนะ ถ้าใครสนใจนะ เจ้ากระบะ Wildtrak คันนี้ต้องรีบมานะ เดี๋ยวไปดูส่วนเครื่องยนต์และโปรโมชั่นกันบ้างนะครับ เราก็มาอยู่ส่วนเครื่องยนต์ของเจ้า Ford Ranger WILDTRAK คันนี้นะ ก่อนไปดูเครื่องยนต์ดูโครงสร้างก่อนเลย ตัวนี้ได้เป็นตัวเปิดแบบโช้คนะ ค่อนข้างเปิดง่ายนะ ซับแรงให้เรียบร้อยนะ นี่รูฝากระโปรงยังกลมคมกริบอย่างนี้เลยนะครับผม บอกเลยที่นี่รับประกันเลยไม่มีรถชนหนัก ไม่มีรถพลิกคว่ำไม่มีรถจมน้ำไมล์แท้100%เพราะว่าเดี๋ยวออกคันนี้ไปเดี๋ยวมีแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วบอกเลยเครื่องยนต์ตัวนี้ได้เป็น 2.0 เทอร์โบเรียบร้อยนะ ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ใช้ขนของหนักๆก็ได้ หรือไปกับครอบครัวขับเท่ๆก็ได้ เพราะตัวนี้เป็นกระบะแต่งอีกคันหนึ่งที่สวยมากเลยนะครับผม ถ้าใครสนใจนะ ราคาป้ายออกห้างป้ายแดงคันนี้มีเป็นล้านนะครับ แต่เราไม่ขาย เราขายอยู่ที่ 677,000 เท่านั้นเองคันนี้นะ 677,000 แล้วบอกเลยมาออกรถเดือนนี้นะครับเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นได้เลย ออกรถไปเลย 11 บาท ขับฟรีเลย 90 วันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโปรโมชั่นให้อีกนะเดี๋ยวมีฟรีบริการชั้น 1 ให้ด้วยหรืออยากมาลองขับรถคันนี้มาขับได้ที่ PCCCAR ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะถ้าจำง่ายๆอยู่ตรงข้ามมังกรฟ้านั่นเองนะครับหรืออยากเข้ามาสอบถามก่อนเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์เอาไว้เข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับผมถ้าใครสนใจกระบะพันแกร่งอย่างนี้นะเอาไปใช้4ประตูของแต่ง WILDTRAK ครบๆปีใหม่ๆอย่างนี้นะต้องรีบมาเลยนะครับแล้วฝากไว้นึงถ้าใครสนใจคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะก็ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่งก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอพี่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมพาไตร เงยและปฏิบัติแบบองค์ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนม
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอก